ขอนำทุกท่านพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรพรจิตประจงกันนะคะ สวัสดีค่ะ หนูอยากทราบว่าท่านผู้อำนวยการมีวิสัยทัศน์และแนวทางการบริหารโรงเรียนป่าจี้วังแดงอย่างไรบ้างคะ
เนี่ย ทางคุณครูเนี่ยจะต้อง มีทักษะเช่นเดียวกันที่เรียกว่าทักษะการสอนนะคะ นั้นคุณครูจะต้องเปลี่ยน วิธีการสอนใหม่ ให้นักเรียนเนี่ยคิดเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะ ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ วิทยาการคำนวณ และวิชาอื่นๆตามหลักสูตรนะคะ เมื่อคุณครูเปลี่ยนวิธีการสอนแล้วเนี่ยลูกๆจะต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ด้วย นะคะ หมายความว่า ลูกจะต้องนอกจากขยันเรียนแล้วเนี่ยลูกจะต้อง มีความเพียรพยายามที่จะ แสวงหา หรือค้นพบวิธีการเรียนรู้ด้วยตนเองให้ได้ นะคะ หมายความว่าในที่สุดเนี่ย หนูก็จะ ค้นพบว่า หนูจะต้องเป็นคนที่ เรียนรู้ได้ตลอดเวลา แล้วจะต้องแสวงหา คำตอบ ในสิ่งที่อยากเรียนรู้โดยมีคุณครูเป็น โค้ชนะคะนี่คือในยุคศตวรรษที่ 21 เมื่อลูกได้ค้นพบว่าอ๋อตัวหนูเองเนี่ย มีวิธีการเรียนรู้ ด้วยวิธีการค้นพบด้วยตัวเองได้แล้วเนี่ย นะคะนั่นหมายความว่าลูกทุกคนเนี่ย มีทักษะอนาคตนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย วิสัยทัศน์ของผอ.ก็คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนั่นเองนะคะ
ประสบการณ์ ให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม ทั้งกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมปาจี้เมกเกอร์ การศึกษาค้นคว้าอิสระ
สวัสดีครับคุณครูครับ คุณครูมีประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับพวกผมอย่างไรครับ
การจัดประสบการณ์นะคะ
ครับ
ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญก็คือครูจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะโดยผ่านกระบวนการคิดแล้วก็มีการจัดประสบการณ์จริงมีการบริหารจัดการชั้นเรียนในเชิงบวกนะคะแล้วก็สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดี นะคะให้กับนักเรียนและครูครูก็จะรู้จักนักเรียนนะคะเป็นรายบุคคลว่านักเรียนเนี่ยจะมีความสามารถอะไรบ้างนะคะนักเรียนต้องการเรียนอะไรนะคะแล้วทีนี้เนี่ยการดำเนินการจัดการเรียนการสอนก็จะมุ่งให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้สู่ศตวรรษที่
ครับ
21 นะคะให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง
ครับ
โดยครูจะออกแบบการเรียนรู้นะคะให้กับนักเรียนแล้วก็นักเรียนจะฝึกฝนด้วยตนเองนะคะ โดยที่นักเรียนเนี่ยก็จะไปศึกษาค้นคว้านะคะจากแหล่งเรียนรู้ ในโรงเรียนนะคะแล้วก็นอกโรงเรียนหรือไม่อย่างนั้นก็จะสืบค้นนะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะ ICT หรือว่าสื่อต่างๆนะคะ
ครับ
โดยครูนะคะนำมาจัดการเรียนการสอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะแล้วก็จะมีวิชาเพิ่มเติมก็คือวิชาป่าจี้ Maker นะคะโดยใช้กระบวนการ STEAM Design Process นะคะและก็วิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระหรือว่า IS นะคะซึ่งนักเรียนสามารถสร้างนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็สามารถนำเสนอผลงานของนักเรียนนักเรียนก็จะมีความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ
ขอบคุณครับ